หากเราต้องการเลือกเครื่องซีลสุญญากาศคุณภาพดีสักเครื่องหนึ่งเราต้องทำยังไงนะ วันนี้ SGE มีคำตอบให้คุณค่ะ หลายๆคนนะคะถามกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าทำไมเครื่องซีลสุญญากาศถึงต้องมีหลายๆรุ่น วันนี้นะคะมิ้นมีคำตอบให้แล้วค่ะ เรามาเริ่มที่รุ่นเล็กกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือเหมาะสำหรับครัวเรือนค่ะ วี ซี ศูนย์ หนึ่ง วี ซี เอ็กซ์ และ วี ซี เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เป็นรุ่นที่พกพาง่าย สามารถซีลปิดปากถุงได้ แล้วก็สามารถซีลสูญญากาศได้อีกด้วย มีน้ำหนักเบาสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก ซีลได้ทั้งของแห้งและของเปียกหมาดๆค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถือว่าราคาเบามาก ว่าแต่เครื่องรุ่นเล็กๆแบบนี้ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเขาสามารถซีลสูญญากาศได้กับถุงลายนูนเท่านั้น
ซึ่งถุงลายนูนนั้นจะสามารถใช้งานได้กับเครื่องซีลขนาดเล็กได้กับทุกรุ่นเลยค่ะ เหมาะสำหรับในครัวเรือนที่ไม่ได้มีการแพ็คสินค้าเป็นจำนวนมากๆ เพราะเจ้าถุงลายนูนนั้นมีราคาสูงแพงกว่าถุงอื่นๆค่ะ จึงเหมาะมากกับการใช้ในครัวเรือน
แต่สามารถซีลปิดปากถุงได้กับถุงแทบทุกชนิดเลยนะคะ และข้อควรระวังของเขาก็คือห้ามซีลของเปียกเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเข้าไปในตัวเครื่อง up level ขึ้นมาอีกนิดนะคะสำหรับเครื่องซีลสุญญากาศในกลุ่มธุรกิจผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต่างๆ เครื่องซีลสุญญากาศในกลุ่มนี้ที่มิ้นจัดมาให้นั้น สามารถตอบโจทย์ธุรกิจของคุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะตัวเครื่องถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานอย่างต่อเนื่องกำลังการผลิต สามสิบถึงสองร้อย ถุงต่อวัน พิเศษสามารถซีลได้กับถุงแทบทุกชนิด และยังประหยัดต้นทุนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ตัวเครื่องเป็นแบบลิ้นดูดอากาศที่สามารถไล่อากาศออกจากภายในออกมาได้ดียิ่งขึ้น พร้อมการติดตั้งระบบแท้งที่รองรับความชื้นหรือน้ำส่วนเกินได้อีกด้วยค่ะ อย่างเครื่อง วี ซี Eco วี ซี Evo วี ซี แปดแปด เป็นต้นค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
มาในกลุ่มสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเครื่องซีลสุญญากาศในกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ
การใช้งานในเครื่องหมวดนี้นะคะ เหมาะกับธุรกิจระดับอุตสาหกรรมที่ต้องการกำลังการผลิต สองร้อย ถุงต่อวันขึ้นไป การันตีแถบซีลเริ่มต้นอยู่ที่ความหนา แปด มิลค่ะ มาพร้อมระบบดูดสูญญากาศที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น เครื่องซีลอุตสาหกรรมหมวดนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับถุงทุกประเภทเลยค่ะ แล้วก็สามารถซีลได้ทั้งแบบผงแล้วก็แบบน้ำนะคะ หากสินค้าของคุณนั้นเป็นประเภทอาหารที่ต้องการความกรอบสดใหม่ไม่เหม็นหืน มิ้นขอแนะนำเครื่องซีลสูญญากาศอุตสาหกรรม วี ซี เก้าเก้า และ วี ซี หนึ่งร้อย รองรับการใช้งานสำหรับถุงทุกชนิด ซีลสูญญากาศด้วยความเร็วสูง สี่ ถุงต่อนาที เร็วที่สุดในตลาดแล้วนะคะ ตอนนี้ พร้อมระบบไนโตรเจนสำหรับสินค้าที่มีความเปราะบาง ระบบการซีลสองจังหวะ มีเวลาจัดถุงเพื่อการซีลที่ง่ายขึ้น
ครบจบในเครื่องเดียว ต้องแอบกระซิบบอกก่อนนะคะว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี้ยราคาเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเครื่องซีลสูญญากาศในหมวดต่างๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้คุณลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย